สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้มาทำขนมลืมกลืนกันค่ะ ซึ่งมีรสชาติหวานมันเค็ม อร่อยจนแทบไม่อยากจะกลืนเลยนะคะ สามารถทำทานเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้อยากได้สีชมพูพาสเทลนะคะ เลยเอาสีแดงผสมน้ำค่ะ แล้วเราจะเจือจางค่อยๆใส่ลงไปนะคะ วันนี้ขอเติมเป็นกลิ่นวานิลานะคะ แทนกลิ่นมะลิค่ะ กวนไปประมาณ สิบ นาทีเนื้อเขาก็จะใสและก็สุกแบบนี้นะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ วางพักไว้แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ใส่ถ้วยได้เลย แต่อย่าปล่อยให้เย็นนะคะ หากเขาเย็นแล้วเนี่ย เมื่อเราเทใส่ถ้วยเขาเนื้อจะไม่เรียบนะคะ ใช้การเคาะๆเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อเขาเรียบค่ะ ตัวเนื้อก็จะใสๆน่ารักนะคะ สีชมพูพาสเทลอย่างที่ชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกะทิราดด้านบนกันต่อนะคะ เมื่อกวนจนเนื้อเขาข้นและก็สุกดีแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็วางพักให้เขาเย็นนะคะ จุมีวิธีทำให้เขาเย็นเร็วกว่านั้นโดยการใส่ในช่องฟรีซนะคะ สิบ นาทีค่ะ เขาก็เย็นแล้วเราก็ใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ หัวที่ใช้นี่คือแล้วแต่ความชอบนะคะ ใครจะใช้หัวใหญ่หัวเล็กได้หมดนะคะ การบีบด้านบนก็เช่นกันนะคะ ใครชอบกะทิน้อยๆก็บีบเล็กๆนะคะ ใครชอบเยอะๆก็บีบเยอะๆค่ะ การบีบกะทิด้านบนนี่แล้วแต่ความชอบนะคะ มีอยู่ สองสาม ถ้วยค่ะ ที่จุ๊บบีบน้อยๆนะคะ เพราะว่าบางคนเขาไม่ชอบทานกะทิ เขาชอบทานด้านล่างมากกว่านะคะ เอาแล้วแต่ชอบเลยเนาะ ได้เวลามาชิมกันแล้วนะคะ ว่าขนมลืมกลืนของเราเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เขาจะมีความใสๆนะคะ เพราะตัวแป้งถั่วเขียวเขาจะทำให้ตัวเนื้อเขาเนี่ยใสด้วยนะคะ รสชาติของเขาจะมีความหอมหวานมันเค็มจากตัวกะทิด้านบนนะคะ เขาจะมีความนุ่มลิ้นมากเลยค่ะ เมื่อเคี้ยวเข้าไปนี่สมชื่อเขาจริงๆเลยนะคะ แทบจะลืมกลืนจริงๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เป็นขนมไทยๆที่ทำง่ายและสามารถทำทานเองที่บ้านได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ภาชนะที่ใส่นี่จะใส่เป็นถ้วยตะไลหรือจะใส่เป็นถ้วยแบบไหนก็ได้นะคะ ตามที่เราสะดวกเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยค่ะ วันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ